านเป็นไงบ้างเห็นว่าจะมีละครปลายปีนี้อีก
ใช่อ่ะ
ใช่ก็จริงๆก็ตอนนี้อย่างที่บอกเฟิร์นรอเปิดมาประมาณเกือบ2 ปีแล้วค่ะก็เป็นเรื่องของบทเรื่องของอะไรที่แบบตอนนี้ก็เริ่มทยอยส่งมาแต่ก็ยังไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยแต่คิดว่า
แสดงว่ามันแรงกว่าการแก้วขึ้นมา
อะไรนะ
มันแรงกว่าเดิม
แรงกว่าการแก้
มันแบบบทเข้มข้นกว่าเดิม
เออมันคนละแบบกันค่ะไม่ได้เหมือนกันมากแต่ว่าเฟิร์นก็ยังไม่รู้เพราะเฟิร์นได้ประมาณ3-4 ตอนอะไรเงี้ยยังมาไม่ครบค่ะแต่มา
อ่านแล้วมันแซ่บไหมล่ะ3-4 ตอนนั้นน่ะ
สนุกค่ะสนุกดีอะไรเงี้ย
คนรู้สึกว่าพอหลายคนพอให้ใบเฟิร์นเล่นมันต้องแรงขึ้นกว่าเดิม
บทต้องแบบลด
เรื่องแบลก็มีนะคะก็มีแต่ก็เล่นสลับไปสลับมาอะไรเงี้ยที่เฟิร์นจะเปิดพร้อมกัน2เรื่องอีกเรื่องหนึ่งกับน้องวินก็เป็นแบบ
อ่า เออ เป็นสาย
มหาลัยใช่แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอีกแนวหนึ่ง
แนวต้องใช้พลังยิ่งใหญ่ไหมคะ
ก็ประมาณนึงนะก็ต่อสู้ทะเยอทะยานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
หรืออยากฉีกกับสิ่งที่เราเจอมาก่อนหน้านี้ไหม
จริงๆแนวละครก็มีประมาณนี้อะเนาะแต่เฟิร์นว่ามันก็ถ่าย2เรื่องก็คนละแบบกันอยู่แล้วก็คิดว่ามันก็น่าจะไม่ซ้ำทางกัน
ก็ในปีนี้คนได้เห็นกัน
ใช่เอ๊ะปีนี้ไหมไม่แน่ใจแต่ปีนี้น่าจะได้ถ่ายค่ะ
อ่า จะมีปีนี้คือถ่ายทำ
ใช่
อ่ะเฟิร์นตอนนี้แบบหลายคนยกเธอเป็นแบบว่าเฟิร์นไอดอล
ใช่
เป็นสาวไอด
เออ
เมื่อเช้าแฉก็บอกว่าเนี่ย
อล
จะเอา
มีเจนแน่
เอาหน้าเรา
เอา
เอาหน้า
ใบหน้าเรา
เบ้า
ใบ
หน้าใบเฟิร์น
คือมันคือ
เฟิร์น
ไปทำจมูก
บล็อกพิมพ์
ไปให้หมอ
บล็อกนี้
นิยม
เออเห็นไหม
เออ
ผู้จัดการหลบหน่อยค่ะเข้ากล้อง
มันเป็นบล็อกพิมพ์นิยมนะหลายคนบอก
แต่การแฉยังงง
เธอขอหน้าเนี้ยหมอ
ขอหน้าใบเฟิร์น
เออ ยื่นรูปใบเฟิร์นเอาแบบนี้ค่ะหมออย่าง
จมูกตรงเรา
เออ
เงี้ย
ใช่ฉันก็ไปยื่นมาแต่หมอไม่รับ
เออ
แรงเกิน
เพราะว่าไปส่งให้หมอปลา
อ๋อ
ยอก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 
คุยเลยกันนะ
รู้สึกไงบ้างคะกับใบเฟิร์นไอดอลค่ะ
ก็ดีใจค่ะถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็ตามสบายเลยค่ะ
เออเอาไปใช้ได้
ใช้ได้ค่ะใช้ได้
เพราะจริงๆหลายคนคาดหวังอยากมีจมูกอย่างเรากับริมฝีปากอย่างเรา
ปากเราอะ
ริมฝีปากค่ะ
อ๋อนึกว่าปากอย่างเราปากอย่างเราต้องฝึกนิดนึงนะคะ
ไม่ใช่ริมฝีปาก
เออ
ก็ถ้าทุกคนชอบก็ดีใจค่ะก็ตามสะดวกเลยค่ะ
เออ
อยากจะแนะนำอะไรเขาไหมว่าอยากมีใบหน้าแบบใบเฟิร์นจะต้องทำ
อยากสวยเหมือนใบเฟิร์น
นี่ก็
ยังไงอย่างเงี้ย
ต้องทำอะไรบ้าง
แต่งหน้าค่ะต้องเลือกช่างแต่งหน้า
เห็นแล้วเรา
ต้องดื่มน้ำเยอะๆด้วยไหมคะหรือยังไงครับเฟิร์น
ดื่มน้ำพักผ่อนเยอะๆหลัง4 ทุ่มนอนเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ไม่มีเคล็ดลับอะไรเลยค่ะ
เราดีใจไหมที่เขาเอา บล็อกหน้าเราอ่ะ
ต้นแบบ ความสวย
เขาอาจจะยังไม่เห็นเราหน้าสดอะไรอย่างงี้
หน้าสดเราก็รอด
อ๋อ แล้วสดเราก็รอดเถอะ
ก็ไม่ใช่ว่ารอด
อืม
ก็ดีใจที่ทุกคนชอบค่ะ
จริงๆมีอยากจะฝากเตือนอะไรเขาไหมถ้าคนจะคิดทำศัลยกรรมแล้วอยากได้สวยเหมือนเราแต่บางคนรู้สึกว่าโดนหลอกอะไรอย่างเงี้ย
ก็คนว่าก็เช็คข้อมูลให้ดีๆเนาะคนว่าศัลยกรรมบางทีมันก็ถ้าดีก็ดีไปอะไรอย่างเงี้ยคนรอบตัวก็จะพูดนะแต่ถ้าก็เช็คข้อมูลให้ดีค่ะเฟิร์นสนับสนุนค่ะให้ทุกคนสวย
ถ้าทำเหมือนใบเฟิร์นเหมือนน้องนายจำได้
โอเค
แรงเกิ
โอ้
น
เฟิร์นยังอยากทำอะไรกับ ใบหน้าตัวเองอีกไหมฮะ
ไม่ค่อยแล้วค่ะก็พูดชัดขึ้นมาได้ก็ดีใจมากแล้วค่ะ
เออ
หลายคนจะแซวเราที่ไปทำ
บูลลี่รุนแรงมาก
ที่ไปทำมาบอกเอ้ยทำไมเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยเฟิร์นช่วงหนึ่ง
ใช่แต่เฟิร์นโดนหนักเลยเฟิร์นโดนคอมเมนต์ว่าอุ้ยลิ้นแข็งมาก <laughs> แต่ก็ดีค่ะพูดชัดขึ้นมาแล้วก็ได้ชื่นใจ
จริงๆอยากจะแก้ตัวอะไรไหมคะ
ไม่แก้ตัวเลยค่ะ
ค่ะ
เออ
มันแข็งจริง
แข็งจริง เพื่อนรอทุกวันเลย
อธิบายนิดนึงว่าตอนนั้นแข็งเพราะอะไรว่าบางคนอาจจะไม่เข้าใจ
ก็ทำฟันนั่นแหละค่ะพอถึงช่วงเวลาเสร็จเรียบร้อยก็เลิกแข็งแล้วค่ะรอเรือพูดได้แล้วค่ะ
อย่างตอนนี้กลับมาพูดถนัดชัดเจนเหมือนเดิม
กรูเลย
เอ
เออ
ทำทำไม
รัก
เออแถมพูดคำว่ารักชัดขึ้นด้วยเนาะ
เออเพราะ
อะอะไรนะ
เออ
อะไรนะ
รอเรือรอเรือไงรอเรือเออ
รอเรือรอเรือค่ะพูดได้
โอเคค่ะ
โอเคค่ะอ่ะอินเสิร์ตสวย
โอเคสวัสดีค่ะ